สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเองนะครับ ช่อง Non Nade Channel วันนี้ผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมทายตัวละครนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ไป ไปเร็วๆ อืม เป็นตัวละครใน Friday Night Funkin' นะครับ ไปเร็วๆ อือหือ โอเค ให้ดูนะครับ แค่นี้ โอเค ภาพต่อไปกันเลย โอเค ภาพที่สองนะครับ ก็จะเป็นเกมอะไรเอ่ยวุบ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 อืม อันนี้น่าสนใจ โอเค เป็นตัวละครในเกมอะไรเอ่ย comment กันมาด้วย แล้วก็นี่เป็นตัวละครเหมือนเดิมนะครับ ใน Friday Night Funkin' โอเค นี่ครับ ให้ดูนี่นะครับบุ๊บอืมใครที่รู้ comment นะครับ ผมว่ารู้กันแล้วแหละต่อมานะครับ จับอะไรที่แปลกๆหน่อยนะครับ แปลกๆ จับภาพแปลกๆวึบวึบวึบอือหือหืออึ๊บอืมเย้โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บาย